สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดทอโต้ครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับ วันนี้นะครับผมหมัดทอโต้นะครับ อยู่กับรถตู้เข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นตัว Toyota Commuter 3.0 นะครับ ปี 2016 นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 D4D Common Rail นะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้นะฮะ รถเข้าใหม่นะ คันนี้เสนอขายที่ราคา 759,000 บาทนะครับ ซื้อเงินสดนะฮะ ไม่มี VAT นะครับ แล้วก็ กรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีนะฮะค่าดำเนินการ 10,000 บาทนะครับ ไม่มีค่าดำเนินการนะครับ แถมตัวประกันเครื่องเกียร์นะครับ ให้อีก 1 ปีนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter 3.0 ปี 2016 คันนี้นะครับ รถเข้าใหม่นะสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ไม่ผ่านการจมน้ำหรือไฟไหม้มาอย่างแน่นอนนะครับ บริษัททอโต้เราการันตีให้ 100%นะฮะถ้าตรวจเจอมีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ มีจมน้ำมีไฟไหม้มานะครับ ทางบริษัททอโต้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะคันนี้ได้เป็นยางนะครับ ยางได้เป็นยางปีใหม่นะครับ ปี 2021 นะฮะตัวล้อได้เป็นล้อกระทะนะฮะสเปคป้ายแดงขนาด 15 นิ้วนะครับใครหาอยู่นะครับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ปี 2016 นะครับ ราคาถูกที่สุดในตลาดเลยนะครับ confirm นะฮะ759,000 บาทนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับรถสวยๆนะครับภายในเลี่ยมๆเลยนะคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยนะครับเพิ่งเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ภายในได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับ ได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับ เบาะสวยๆตึงๆเลยนะครับ สภาพสวยๆตึงๆเลยสายบงสาย belt อยู่ครบทุกจุดนะฮะนี่คือสภาพคอนโซลภายในนะครับ แก้มเดิมซอกเดิมรายละเอียดเดิมนะฮะใครหาอยู่นะครับติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะครับ082 510นะครับ4405 การันตีแน่นอนว่าคันนี้อยู่ไม่นานนะครับ กับราคาสวยๆนะครับ จับต้องได้ราคาโดนใจนะพร้อมกับ ประกันนะฮะมีประกันให้นะครับ อีกประมาณ 4-5 เดือนนะครับ มีประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับ แถมฟรีนะครับอีก 4-5 เดือนนะครับ 759,000 บาทนะฮะคันนี้ปี 2016 เกียร์ออโต้นะครับรถเข้ามาสวยๆนะฮะไม่ต้องปรับสภาพเลยนะครับล้างขัดสีตั้งขายได้เลยนะมาพร้อมกับตัวยางใหม่ด้วยนะครับยางเป็นยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับได้เป็นตัวเบาะ3แถวนะครับเบาะหนัง3แถวแบบนี้เลยนะฮะสายบงสาย belt ครบเรียบร้อยนะครับภายนอกโดยสารก็จะมีปูผ้ายางนะครับกันเลอะกันรอยมาให้เรียบร้อยด้วยนะฮะนี่เลย เจ้าของเก่าใช้ดูแลรักษามากๆนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเก่าใช้ดูแลรักษามากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านโครงด้านข้างปุมาให้เรียบร้อยนะครับม่านเมื่อเนี่ยนะครับติดตั้งมาให้ทั้งคันเรียบร้อยนะครับ หลังคา สภาพเลี่ยมๆนะฮะสภาพสะอาดสะอ้านเลยนะครับเกียร์ออโต้นะรถปี 2016 นะฮะนานๆจะมีเข้ามาทีนะครับและที่สำคัญซื้อเงินสดไม่มี VAT นะฮะจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีนะฮะค่าดำเนินการ 10,000 บาทนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับจัดให้ฟรีๆเลยแถมตัวประกันเครื่องเกียร์ให้อีกฟรี1 ปีนะครับนี่เลยสภาพภายในสวยสภาพภายในเลี่ยมเลยนะฮะดูหลังคายังคงสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะแอร์เป็นแอร์เดิมหลังคาเดิมไฟเดิมนะฮะนี่เลยเบาะ3แถว10ที่นั่งนะเป็นตัวเบาะ3แถว10ที่นั่งนะครับนี่เลย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของตัวห้องโดยสารนะครับภายในนะครับสภาพเลี่ยมๆสวยๆเลยนะครับเจ้าของเก่านะครับดูแลมาดีมากนะเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากนะครับกับตัวเครื่อง 3,000 ปี 2016 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่ๆนะกับตัวรถที่สวยนะราคาที่โดนใจจับต้องได้นะครับยางปีใหม่นะภายในเลี่ยมๆสวยๆเลยนะครับ กระจกแท้นะครับกระจกแท้รอบคันยกเว้นในส่วนของตัวกระจกหน้านะครับมีเปลี่ยนมานะครับนี่เลยนะครับนี่ก็เป็นห้องโดยสารนะครับที่ถ่ายจากด้านหลังนะครับเบาะแถวที่3นะครับนั่งได้4ที่นั่งนะครับแล้วก็สามารถพับเก็บนะครับพับเก็บแขวนนะครับตามรูปแบบนี้ได้เลยนะกรณีผู้โดยสารไม่เยอะนะแต่ว่าสัมภาระเราเยอะนะเราพับเก็บแขวนแบบนี้ไว้ได้เลยนะครับนี่เป็นภายในห้องโดยสารนะครับของเจ้า Toyota Commuter 3.0 ปี 2016 คันนี้การันตีนะตัวโครงสร้างนะการันตีไม่มีจมน้ำการันตีไม่มีพลิกคว่ำนะครับตัวรถไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับนี่เลยรถสวยๆเดิมๆนะครับใครหาอยู่เกียร์ออโต้มีเข้ามาแล้วนะครับจองได้จองเลยนะฮะจองก่อนนะครับได้ก่อนนะครับตัดสินใจก่อนก็มีโอกาสเป็นเจ้าของก่อนนะครับกับตัวโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะคันนี้รถหน่วยงานนะฮะแล้วก็ บุคคลเอาไปใช้นะครับถ้ากับว่าใช้แค่2มือนะครับเจ้าของล่าสุดใช้ไปแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะครับเจ้าของล่าสุดใช้ไปแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้แล้วก็ลูกค้า ลดภาระในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ รถนะฮะลูกค้าไปไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้วิ่งนะครับก็เลยนำกลับมาขายให้กับทางบริษัททอโต้เรานะรถสวยรถหน่วยงานนะคันนี้นะปี 2016 นะฮะไม่มี VAT นะครับซื้อสดไม่มี VAT นะครับราคาจบเลย 759,000 นะครับฟรีโอนนะพรบภาษีนะครับหมดปี 2567 เดือนเมษายนนะกรณีลูกค้าซื้อเงินสดนะแถมฟรีประกันภัยนะครับชั้น1นะครับอีกประมาณ 4-5 เดือนนะฮะนี่เลยแถมให้ฟรีด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวทำประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะฟรีอีก1ปี นะครับที่สำคัญไม่มี VAT นะฮะลดในส่วนของตัว VAT ไปเกือบ 50,000 บาทนะฮะในส่วนของตัวรถนะนี่เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่มีการปรับสภาพนะครับแค่ล้างภายนอกอย่างเดียวนะสภาพยังคงสวยๆเรียบๆแบบนี้เลยนะเราบอกก่อนว่าเจ้าของเก่าเนี่ยนะฮะ ดูแลบำรุงรักษารถอย่างดีเลยนะเอาไปใช้ 9 เดือนนะครับแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถเอาไปใช้ 9 เดือนนะครับวิ่งแค่ 20,000 กิโลนะคันนี้นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะฮะลูกค้าเก่านำไปใช้แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับนี่เลยสภาพสวยๆเรียบๆเลยนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับสภาพสวยๆตัวเบาะต่างๆนะไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีเปื่อยนะโอ้เปิดมาแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับโดยเฉพาะของ Toyota เนี่ยเรื่องแอร์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับนี่เลย สภาพเรียบๆสภาพสวยๆเลยนะครับรถซอกเดิมรายละเอียดเดิมๆนะครับตรวจเช็คให้แล้วนะฮะตรวจเช็คให้แล้วนะครับในส่งตัวรถนะครับกุญแจสำรองอยู่ครบนะกุญแจสำรองมีกุญแจรีโมทให้2ดอกกุญแจเหล็ก1ดอกนะครับอยู่ครบๆเลยนะครับได้ป้ายแดงได้จากป้ายแดงมาแบบไหนนะครับได้จากเราไปแบบนั้นนะฮะตัวกุญแจสำรองอยู่ครบนะดูตัวโครงสร้างนะครับดูตัวถังนะครับรถสวยๆรถเดิมๆนะครับและที่สำคัญได้เป็นรถปีสูงด้วยนะครับปี 2016 เกียร์ออโต้นะครับราคา 759,000 บาทถูกที่สุดในตลาดนะผมบัตรพออโต้การันตีที่สำคัญนะครับซื้อรถเงินสดไม่มี VAT นะฮะประหยัดไปอีกประมาณอีก 50,000 นะครับประหยัดไปอีก 50,000 นะครับมีประกันภัยแถมให้ด้วยนะครับ4ถึงอีกประมาณ 4-5 เดือนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแถมตัวประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะฮะ1ปีนะครับดูความสมบูรณ์ของรถ นะครับดูความสมบูรณ์ของรถเห็นไหมฮะน้ำยาแอร์เนี่ยนะครับน้ำแอร์เนี่ยหยดไหลติ๊กติ๊กติ๊กเลยนะครับที่มันหยดบ่อยๆเพราะว่า ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้นะครับแล้วตัวรถเนี่ยมีการเปิดประตูไว้นะครับมีการเปิดประตูไว้มีการเปิดฝาท้ายไว้นะครับแอร์ก็เลย มีการ ทำงานนะครับมีการทำงานอยู่ตลอดนะครับนี่คือความสมบูรณ์ของตัวรถนะครับดูได้เลยนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ082510นะครับ4405นะครับเบอร์นี้เบอร์บัตรทอโต้นะครับยินดีคำปรึกษายินดีคำแนะนำนะการันตีแน่นอนว่ารถคันนี้สวยนะที่สำคัญประหยัดไปเยอะเลยนะฮะจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าดำเนินการ 10,000 บาทไม่มีนะแล้วผมแถมตัวประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปีนะครับไม่มีบวกเพิ่มไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงนะครับแล้วก็กรณีลูกค้าซื้อสดนะฮะคันนี้ไม่มี VAT นะครับคันนี้ไม่มี VAT นะครับได้เป็นรถหน่วยงานนะครับไม่มี VAT นะฮะคันนี้ VAT ก็ประมาณ 50,000 บาทนะครับไม่พอผมแถมตัวประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปีนะครับเอาไปใช้เอาไปคุ้มครองกันเลยนะครับใช้ไปอุ่นใจสบายใจแน่นอนที่สำคัญได้รถสวยๆนะครับการันตีจากทอโต้เลยนะครับไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย 0825104405 เบอร์นี้เบอร์หมัดทอโต้ยินดีรับใช้ยินดีคำปรึกษายินดีคำแนะนำเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ